สวัสดีครับ นี่คือเวลาของรายการจุดเปลี่ยนประเทศไทย เรื่องของการเงินการคลังและการงบประมาณ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตาอย่างมากนะครับในการปฏิรูปประเทศครั้งนี้ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นกระทรวงการคลังจะทำหน้าที่ในการจัดเก็บภาษี เพื่อใช้ในการบริหารจัดการและพัฒนาประเทศ โดยมีส่วนราชการต่างๆทำหน้าที่เบิกจ่ายงบประมาณตามระเบียบที่มีอยู่เพื่อนำเงินไปใช้ ปัญหามีอยู่ที่ว่าที่ผ่านมานั้นในการเบิกจ่ายงบประมาณเกิดความล่าช้า แล้วก็มีปัญหาเรื่องของความโปร่งใสมากขึ้น จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่นะครับ นอกจากนั้นแล้วถือว่าการปฏิรูปครั้งนี้เป็นการผ่าตัดระบบโครงสร้างงบประมาณและการจัดเก็บเงินภาษีที่น่าสนใจมากๆ เพราะคำถามมีอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้ปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายที่ซ้ำซ้อน ล่าช้า และไม่โปร่งใสเกิดขึ้นได้ และจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้นักการเมืองที่จะเข้ามาบริหารประเทศนำงบประมาณที่มีอยู่ไปใช้กับโครงการประชานิยมจนทำให้เกิดความเสียหายหรือว่ากระทบต่อวินัยการคลังของประเทศนี่คือคำถามที่จุดเปลี่ยนประเทศไทย คืนนี้จะสอบถามขอคำตอบจากแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นหนึ่งจากตัวแทนสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ และอีกฐานะหนึ่งก็เป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ร่วมพูดคุยกับศาสตราจารย์ดรจรัสสุวรรณมาลา สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้มันเป็นปัญหาที่สะสมในประเทศไทยมานานพอสมควร และถือว่าอย่างส่วนราชการถ้าเบิกจ่ายล่าช้างบก็ไม่ออกมาการเงินการเคลื่อนไหวหรือการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศก็มีผลตามด้วยทีนี้ผมถามอาจารย์ด้วยคำถามแรกครับว่าตอนนี้การทำงานของคณะกรรมาธิการคืบหน้าไปถึงไหนแล้วตกผลึกอย่างไรบ้าง
ถ้าพูดถึงกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ถือว่าเรายกร่างร่างแรกเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงการทบทวน
อือฮึ
แก้ไขปรับปรุงบางเรื่องให้มันเข้าที่เข้าทาง
ครับ
พร้อมที่จะนำเสนอไปให้สภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยเขาให้ความเห็น
อือฮึ
ก็ประมาณสักปลายเดือนเมษายนนี้แหละครับ
ครับ
ครับ
แล้วกรอบของการทำงานในครั้งนี้มียังไงบ้างครับอาจารย์
ที่จริงก็มี สามสี่ เรื่องนะฮะที่เราก็คือเราต้องการที่จะให้การเมืองมันพลิกโฉมใหม่
อือฮึ ครับ
อยากจะให้แทนที่จะให้รัฐบาลระบบราชการเป็นผู้ปกครอง เราพลิกโฉมให้ประชาชนพลเมืองเนี่ยมีอำนาจ
อือฮึ
ในทางการเมืองสามารถตรวจสอบแล้วก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมทางการเมืองได้
ครับ
นี่คือเรื่องใหญ่สุดที่ที่ทำ
อือฮึ
ตัวนั้นก็จะมีเรื่องการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นมีการสร้างองค์กรภาคพลเมืองขึ้นมาให้ เป็นเป็นเรียกว่าเป็นตัวแสดง
ครับ
แทนที่จะให้ นักการเมืองแสดงเรื่องการเมืองเป็นหลักนะครับผูกขาดการเมืองโดยนักการเมืองอะไรกันเรื่องใหญ่
อือฮึ
แล้วก็เรื่องที่จะให้ แก้ปัญหาการคอร์รัปชันซึ่งเมืองเราบ้านบ้านเมืองเราเนี่ย
ร่ำร้องหากันเหลือเกิน
คอร์รัปชันมันไปถึงรากหญ้า
ครับ
คอร์รัปชันตั้งแต่ประชาชนไปจนถึงนักการเมืองว่ามันกลายเป็นพวกเดียวกันหมด
ครับ
เรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำให้เกิดความเป็นธรรม
ครับ
ความเป็นธรรมเนี่ยก็ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องการผูกขาดทางเศรษฐกิจการไปแก้ปัญหาผูกขาดในเรื่องการเข้าถึงทรัพยากร
อือฮึ ครับ
การให้คนมีการศึกษามากขึ้นส่วนนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆสักสี่ห้าเรื่องผมคิดว่าสองสามเรื่องเป็นเรื่องหลักๆที่จะต้องทำเร็วแล้วก็ด่วนครับ
ครับ อือฮึ ครับแต่ประเด็นหลักที่เราพูดคุยกันในวันนี้ว่าด้วยเรื่องการปฏิรูปการเงินการคลังก็คือผ่าตัดครั้งใหญ่ในครั้งนี้ผมถามอาจารย์ว่ากรอบของการผ่าตัดเฉพาะการเงินการคลังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ มีสองประเด็นที่การคลังประเทศไทยมีปัญหาซ้ำซากแล้วก็เป็นปัญหาลึก
ครับ
ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องการ รักษาวินัยทางการคลังของประเทศ
อือฮึ
ความจริงเราไม่เคยมีปัญหานี้มาก่อน ต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องจาก ประชาคมโลกว่าเป็นประเทศที่มีมีระบบการคลังที่ที่ดีที่สุด
เมื่อไหร่ครับ
ในรอบตั้งแต่ผมก็จะว่าตั้งแต่ ท่านอาจารย์ป๋วย อึ้งภากรณ์สถาปนากระทรวงการคลังธนาคารชาติขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เพิ่งจะมาไม่นานไม่เองครับที่เรา ชื่อเสียงไม่ค่อยดี <laughs> ก็คือหลังจากที่เราเริ่มมีการเมืองแบบประชานิยม
ครับ
แล้วก็เรามีหนี้ความจริงหนี้มันเริ่มเยอะขึ้นประมาณหลังปี สี่สิบ
อือฮึ
แล้วก็ขนาดหนี้ปี สี่สิบ นะครับรัฐบาลประชาธิปัตย์ตอนเมื่อก่อนไม่นานไม่นี่เอง ประมาณสักปี ห้าสอง ห้าสาม ก็ รัฐมนตรีคลังเคยเราเคยได้รางวัลนัก
อือฮึ
รัฐมนตรีคลังดีเด่นของโลกเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าก็ดีใช้ได้แต่ว่าต้องยอมรับว่า นโยบายประชานิยมเป็นนโยบายทำให้วินัยการคลังเราเสียอย่างแรง
อือฮึ
ปีที่แล้วเราก็ได้ยินข่าวเรื่องโครงการจำนำข้าวที่เราขาดทุนไปหกแสนล้าน
ครับ
เท่ากับรถไฟประมาณสิบสาย
อือฮึ
ที่ผมว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นอะไรที่เราคุมไม่ได้ต้องบอกว่าถ้าเราไม่หยุด เรื่องประชานิยมเรื่องวินัยการคลังได้เนี่ยเราก็ไม่ต่างจากประเทศในยุโรปที่ล้มละลายไปเยอะแล้ว
อือฮึ ครับ
ต้องบอกว่าประเทศอย่างญี่ปุ่นอย่างประเทศอเมริกาซึ่งเรานึกว่า เขามีความเจริญนะแต่เขาล้มละลายในทางในทางการคลัง
อือฮึ
ล้มละลายและยังไม่ฟื้นด้วย
อือฮึ
แล้วทีนี้ของเราเนี่ยก็ให้นึกดูนะว่าขนาดไหนเพราะว่าเราประเทศเราเล็กกว่าเยอะ
ครับถ้าเทียบกับเขาตอนนี้เขาเป็นในขั้นสี่แล้วเราอยู่สักประมาณเท่าไหร่ฮะ
นะครับ ของเรานี่อยู่ในขั้นประเภทถ้าเขาเนี่ยอยู่ใน ไอ ซี ยู นะ
ครับ
ยังเดินไม่ค่อยได้เนี่ยของเราเนี่ยกำลังจะเข้าโรงพยาบาล
อือฮึ อ๋อ
ยังไม่ถึงกับว่า ป่วยจนถึงต้องเข้าเข้าผ่าตัดแต่ว่า
อะฮะ คือป่วยแหละแต่กำลังจะไปหาหมอ
เราป่วย เริ่มจะมีอาการเป็นไข้
อะฮะ
ต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา
แต่ก็ยังไม่น่าไว้ใจนะใช่ว่าเราจะดีใจกับเหตุแบบนี้
แต่ ใช่ครับแต่ว่าเราเราหนักไปข้างหน้าพูดง่ายๆถ้าไม่หยุดเนี่ยเราจะหนักไปข้างหน้านี่คือเรื่องที่หนึ่งนะฮะเรื่องที่สองก็คือเรื่องที่เราจะปฏิรูปที่เราว่าเมื่อกี้นะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
เราจะปฏิรูปประเทศไทยเราก็เรียกร้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อือฮึ
เพราะนั้นการเงินคลังในอนาคตเนี่ยต้องเป็นเครื่องมือสำหรับการผลักดันการปฏิรูปประเทศ
ครับ
ให้ได้ด้วย
อือฮึ
นี่คือสองอย่างของธงของการ
ครับ
ของการคลังครับ
การคลังในอนาคตผมถามอาจารย์เลยแล้วกันว่าเรื่องของกฎหมายการเงินการคลังในปัจจุบันสำหรับประเทศไทยถือว่าทันสมัยทันโลกแล้วหรือยัง
ในอนาคต ในบางเรื่องทันสมัยมากครับอย่างเช่นระบบการคลังของเราที่เราออกแบบให้ เราบันทึกเรามีงบประมาณแบบ เขาเรียกอะไรงบประมาณแบบมุ่งผลสำเร็จ
อือฮึ
มีประเด็นยุทธศาสตร์ระบบการเงินบัญชีของเราเนี่ยผมคิดว่าที่ใช้ระบบบัญชีสมัยใหม่นะฮะเราจี
ครับ
เอฟ เอ็ม ไอ เอส อะไรเงี้ยนะครับ ในประเทศในโลกนี้ของเราเป็นหนึ่งในสิบประเทศแรกที่นับว่าดีที่สุด
อืม
นะครับอันนั้นก็คือส่วนที่ดีแต่ว่า
เราติดท็อปสิบ
ผมคิดว่าเราเราไม่เราไม่น้อยหน้ากว่าใคร
ครับแต่อาจารย์บอกว่าบางเรื่องเราทันสมัยมากเพราะฉะนั้นคงมีอีกหลายเรื่องที่ไม่ทันสมัยจำเป็นไม่ต้องแก้ไข
ครับ ที่ที่ทันสมัยก็คือเรื่องเรื่องที่ ข้าราชการอย่างเช่นข้าราชการกระทรวงคลังสำนักงบประมาณเขาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เขาทำได้ในหน้าที่ของเขา
อ่าฮะ
ที่เป็นปัญหาคือเรื่องการเมืองครับ
อือฮึ
การเมืองที่เข้าไปยุ่งกับเรื่องระบบการคลังเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมาก
อือฮึ
พูดง่ายก็คือว่าเราไม่มีทางที่จะมีระบอบประชาธิปไตยเราบอกห้ามนักการเมืองไปยุ่งกับเรื่องเงินเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ เพราะเขามีหน้าที่บริหาร
เขามีหน้าที่บริหารประเทศเขามีหน้าที่กำหนดนโยบายการพัฒนาประเทศเขามีหน้าที่สั่งการสั่งสั่งเรื่องการจัดสรรงบประมาณเรื่องการใช้เงิน
ครับ อือฮึ
แต่ว่าปัญหาของเราก็คือว่า บางทีมันก็ล้ำเส้นคือใช้อำนาจในทางการเมืองล้ำเส้น
อืม ครับ
ข้าราชการประจำก็มีสองพวก
ครับ
พวกหนึ่งก็คือกลัวนักการเมืองจะ
อืม
ไปทำอะไรเขาเขาไม่เขาไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่เขาก็จะยอมตามอีกพวกหนึ่งก็
ให้คุณให้โทษได้ อ่าฮะ ครับ
ยืนแข็งกับหลักการก็จะอยู่ไม่ได้
อืม ครับ
เราก็เคยได้ยินอะรองปลัดกระทรวงคลังท่านหนึ่งเคยถูกตั้งกรรมการสอบรัฐมนตรีคลังตั้งกรรมการสอบเองเพราะไปเปิดเผยเปิดเผยข้อมูลการจำนำข้าวอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
เป็นเรื่องที่ก็น่ายกย่องมากนะครับแต่ต้องบอกว่าน้อยคนที่จะกล้าอย่างนั้น
ครับ
อันนี้
ในส่วนที่มันยังไม่ทันสมัยมีอะไรบ้างอาจารย์ที่มันควรจะได้รับการแก้ไขในการยกร่างครั้งนี้
ผมคิดว่าอย่างแรกก็คือการไม่มีกฎหมายที่จะควบคุมวินัยทางการคลัง
อือฮึ
จริงๆนะครับ
อือฮึ
รัฐธรรมนูญปีห้าสิบของเราเนี่ยเคยเขียนให้ รัฐบาล ไปยกร่างกฎหมายการเงินคลังขึ้นมา ที่จะควบคุมวินัยการคลังจริงๆนะครับ แต่กฎหมายที่รัฐธรรมนูญที่เขียนไว้เนี่ยตั้งแต่ปีห้าสิบจนเดี๋ยวนี้นะเรายกยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบไปแล้วเนี่ย
อืม
ยังยังไม่เคยเขียนเลยเขียนไม่เคยได้
อือฮึ
เพราะว่าผมคิดว่าไม่มีรัฐบาลชุดไหนที่เป็นแมวแล้วเอาเอากระพวนมาผูกคอตัวเอง
อืม
เพื่อที่จะให้ใครไป
วิ่งไปทางไหนเขาก็ได้ยิน
ใช่เพราะนั้นทุกคนก็หลีกเลี่ยงที่จะเขียน
ครับ
แล้วก็สภาก็ได้ประโยชน์กับฝ่ายกับฝ่ายบริหาร
อืม อือฮึ
เพราะว่านักการเมืองที่เป็นสสเองก็เข้ามาเพื่อหวังประโยชน์จากงบประมาณเพราะฉะนั้น
ครับ อาจารย์พูดแบบนี้ก็เข้าทางสิว่าตอนนี้ปราศจากอำนาจทางการเมืองแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะทางสะดวกแล้วกับการแก้ไขให้ได้
เป็น ถูกต้องถูกต้อง
อ่าฮะ
ไม่ใช่โอกาสนี้ เขียนไม่ได้คือถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
มีสสในสภาจากการเลือกตั้งเนี่ยกฎหมายแบบนี้ไม่มีทางออก
อือฮึ ครับ
นี่นี่คืออย่างแรก
ครับ
กฎหมายอย่างเงี้ยนะครับหลายประเทศเขามีกันแล้วก็เขามีเมื่อประเทศเกือบเกือบจะล้มละลายแล้ว
อือฮึ
ของเราเนี่ยถ้าเราทำซะก่อนก็จะได้แก้แก้ปัญหานี่นี่คืออย่างแรก
ครับ
ทีนี้ถัดไปอย่างนี้ถัดไปอย่างในเรื่องวินัยการคลังก็คือเรื่องการ การปรับระบบงบประมาณ
ครับ
งบประมาณของเราเนี่ย ตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย มาเนี่ยนี่ก็ห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ
อือฮึ
เราใช้ระบบงบประมาณขาเดียวคือควบคุมแต่ขารายจ่าย
ครับ
แต่ขารายรับเนี่ยเราปล่อยปล่อย พูดง่ายๆก็คือไม่ได้ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
อือฮึ
รัฐบาลก็เลยแอบไปใช้เงินผ่านขารายรับ ฟังดูแล้วแปลกดีนะฮะ
ครับ
งบรัฐบาลใช้เงินผ่านภาษี
อือฮึ
ปกติภาษีนี่เก็บตังค์เข้ามานะฮะ
อืม
แต่รัฐบาลสามารถที่จะลดหย่อนยกเว้นภาษี เพื่อที่จะให้ประโยชน์กับคนบางกลุ่ม แล้วก็ทำให้ภาษีเนี่ยเก็บได้น้อยลง
อันนี้หรือเปล่าที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้นในสังคม
มากขึ้นเรื่อยๆนี่นี่แหละครับ รถยนต์คันแรกเป็นตัวอย่างนะฮะรัฐบาลตั้งงบไว้สักห้าหกหมื่นล้านไปปล่อยให้แล้วก็จ่ายเครดิตภาษีให้กับคนซื้อรถยนต์คันแรกรัฐบาลจ่ายงบเกินงบประมาณไปสี่หมื่นล้านกลายเป็นแสนล้าน
อือฮึ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็การ การใช้นโยบายประชานิยมทางภาษีเนี่ยปีหนึ่งสองสามหมื่นล้านทุกปี
ครับ
ถ้าเรานับย้อนหลังไปเป็นสิบปีนะครับ สิบยี่สิบปีในปีสองสามหมื่นล้านปีหลังๆเนี่ยเป็นแสนล้าน
อือฮึ
ต้องบอกตรงๆนะฮะอันนี้คืออย่างหนึ่งที่ในอนาคตเราต้องควบคุม
ครับ ครับ
วินัยทางการคลังให้รัฐบาลเนี่ยเลิกใช้นโยบายแบบนี้
อือฮึ
ถ้าจะใช้ก็ต้องจำกัดถ้าจะใช้ก็ต้องมีเวลาสิ้นสุด
ครับ
แล้วก็ถ้าจะใช้ก็ต้องมีจำนวนเงินจำกัดว่าจะประมาณเท่าไหร่
อือฮึ
ไม่เกินเท่าไหร่นี่คืออย่างกฎหมายเราอย่างนี้เราไม่มีนะฮะ
ครับ
ประเทศอื่นเนี่ยรัฐบาลยกเว้นภาษีต้องเข้าสภานะ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นการเป็นการปรับแก้ไขกฎหมายว่าในเรื่องการเก็บภาษีต้องเน้นเรื่องความเท่าเทียม
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยครม.มีอำนาจใช้มติครม.ยกเว้นภาษีได้ ไม่รู้เป็นประชาธิปไตยแบบไหนกันนะครับแต่เราทำกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
อือฮึ ครับกี่รัฐบาลมาเราก็เห็น
ต้องเลิก ทำแบบนี้
ครับ
ไม่ได้ว่ารัฐบาลชุดไหนนะครับพรรคไหนก็เหมือนกัน
ครับ อือฮึเพราะมันกระทบกับฐานเสียงและความนิยม
นะครับ ใช่ ใช่
ครับ
แล้วก็ยังสามารถที่จะจ่ายเงินนอกระบบงบประมาณ
อือฮึ
ผ่านการให้สถาบันการเงินให้กู้ไปก่อน เสร็จแล้วรัฐบาลก็ไปจ่ายเงินให้ทีหลังโครงการจำนำข้าวโครงการจำนำข้าวเป็นตัวอย่าง
ครับ อือฮึ
ให้ธกสไปกู้เงินก่อน
ครับ
แล้วก็รัฐบาลก็บอกโอเคหรือให้ธกสเอาเงินที่ใช้ในการบริหารสภาพคล่องจ่ายจ่ายค่าข้าวไปก่อน
ครับ
รัฐบาลไปจ่ายทีหลังอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง กฎหมายทุกประเทศบอกว่ารัฐบาลต้องจ่ายเงินแผ่นดินเนี่ยต้องผ่าน ระบบงบประมาณ
อือฮึ
ต้องอยู่ในกรอบงบประมาณของเราจ่ายนอกงบประมาณได้สบายๆแล้วแถมจ่ายมากกว่าด้วย
ครับ ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้น
อ่าฮะให้อาจารย์ได้พักก่อน อันนี้เป็นช่วงแรกของรายการนะครับ
ครับ เป็น
ซึ่งอาจารย์ได้เล่าให้เราฟังว่าเรื่องของวินัยการเงินการคลังในประเทศเรามีปัญหาอย่างไร แล้วก็จะได้รับการแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ โดยเฉพาะกับเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณผ่านหน่วยงานราชการ ซึ่งเราทราบกันดีว่าเป็นเรื่องล่าช้า แล้วก็เกิดปัญหาเรื่องของการเบิกจ่ายซ้ำซ้อน พักสักครู่ช่วงหน้ามาหาคำตอบกันครับ
สภาปฏิรูปแห่งชาติมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศ ขอเชิญประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อการปฏิรูปประเทศ ผ่านศูนย์รับฟังความคิดเห็นสภาปฏิรูปแห่งชาติ เก้า ช่องทาง หนึ่ง ยื่นแสดงความคิดเห็นด้วยตนเองที่รัฐสภา สอง สายด่วน หนึ่งเจ็ดสี่ส ม สาม โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ในวันและเวลาราชการ สี่ ตู้ปนเก้าเก้าเก้า ปนฝ รัฐสภา กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้า ห้า เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ลิเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช พับลิกโอพีเนียน หก อีเมล เอ็น อาร์ ซี ห้าเจ็ด ดอท พับลิก แอท จีเมล ดอท คอม เจ็ด ไลน์ ไอ ดี เอ็น อาร์ ซี ห้าเจ็ด Public แปด Facebook ศูนย์รับฟังความคิดเห็นสภาปฏิรูปแห่งชาติ เก้า รายการทันสถานการณ์กับสภาปฏิรูปแห่งชาติ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภา เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ทุกความเห็นของประชาชนมีผลต่อการปฏิรูปประเทศ ร่วมแรง ร่วมใจ เพื่อประเทศไทยของเรา
คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการจุดเปลี่ยนประเทศไทยครับเมื่อสักครู่ในช่วงแรกของรายการอาจารย์จรัสสุวรรณมาลาได้เล่าให้ฟังนะครับว่าปัญหาเรื่องของวินัยการเงินการคลังในประเทศไทยเราที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรและข้อด้อยที่ทำให้การแก้ไขกฎหมายที่ผ่านมาไม่สำเร็จก็คือยังอยู่ในช่วงของอำนาจการเมืองซึ่งจะเกี่ยวข้องกันแต่ว่าตอนนี้ถือว่าไฟเขียวแล้วทางสะดวกแล้วในการที่จะแก้ไขกฎหมายต่างๆที่ยังไม่ทันสมัยพอเพื่ออนาคตข้างหน้าแล้วก็วินัยการคลังที่ดีของประเทศไทยอาจารย์ผมถามต่อเมื่อสักครู่อาจารย์ชี้ให้เห็นคร่าวๆทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนราชการที่ผ่านมีมีปัญหาเรื่องของการเบิกซ้ำซ้อนล่าช้าไม่โปร่งใสจากนี้ไปในการปฏิรูปจะแก้ไขตรงนี้ได้ไหม
ครับ ครับ ที่จริงแล้วปัญหาเรื่องการเบิกซ้ำซ้อนมีนัยยะหลายอย่าง
ครับ
ล่าช้าก็มีนัยยะหลายอย่างต้องบอกตรงๆว่าระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ที่ที่เขาใช้ทุกวันนี้ไม่ล่าช้านะครับ
อือฮึ
ถ้าทำเรื่องเบิกถูกต้องเนี่ยเขาสามารถที่จะโอนเงินไปให้กับเจ้าหนี้เนี่ยภายในสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ
ครับ
ผมพูดง่ายก็คือมันไวมากเพราะเขาโอนเงินผ่านบัญชีแต่ที่มันล่าช้าเป็นเพราะว่าระบบมันจะไปเกี่ยวกับงบลงทุน
อือฮึ อือฮึ
งบลงทุนเนี่ยบางทีถ้าเป็นในช่วงการเมืองนะครับ
ครับ
ในช่วงที่การเมืองจากการเลือกตั้งเนี่ยโครงการลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโครงการที่สสยัดใส่ในงบประมาณโดยไม่มีการวางแผนซึ่ง
อันนี้หรือเปล่าที่เขาพูดกันว่าเป็นการทุจริตในทางนโยบาย
ก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ที่เห็นชัดก็คือเป็นการเป็นการยัด โครงการลงทุนเข้ามาโดยที่ไม่มีความพร้อมเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาจะบริหารงบประมาณก็ทำไม่ได้
อืม อือฮึ
นั่นก็เป็นก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความล่าช้านะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปเราก็มีคนถามทำไมไม่ทำให้มันเร็วถ้ามันเร็วก็กลายเป็นคอร์รัปชันได้เลยเหมือนกันนะเพราะว่ามันเปิด
ครับ อืม ถ้าไม่ตรวจสอบ
มันทำให้เปิดเปิดช่องว่างได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องความล่าช้าไม่ใช่ปัญหา
ครับ อือฮึ
ถ้าเราทำถูกนะฮะแต่ว่าความซ้ำซ้อนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าระบบงบประมาณของเราเนี่ยเราไม่ได้ตรวจสอบว่าใครทำอะไร
ครับ อือฮึ
หน่วยงานของรัฐเนี่ยเอาเงินไปจ่ายทำอะไรส่วนมากมันจะมาลงเอยได้ว่ามันทำคล้ายๆกัน
ครับ อือฮึ
ต้องไปแก้ระบบงบประมาณครับ
อือฮึ
ถ้าเราทำงบประมาณดีนะฮะ
อือฮึ
ต้นทางดีเนี่ยก็ปัญหาปลายทางก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ไอ้ที่เราเจอเช่นโครงการโครงการเนี่ยอะไรฮะลานกีฬาอะไรเงี้ยนะฮะที่มันทำสนามฟุตซอลอะไรที่มันอะไรเงี้ยเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาทางการเมือง
ครับ อืม อือฮึ
เพราะว่าจริงๆแล้วหน่วยงานที่รับงบประมาณไปทำเนี่ยไม่ได้ของงบประมาณ
ครับ
ถามว่างบประมาณมาจากไหนผมเรียกว่างบสัมภเวสีนะ
อืม
คือไม่มีที่มาแล้วมันเป็นลงที่โน่นที่นี่เนี่ย
ครับ
เป็นงบที่นักการเมือง กับส่วนราชการเนี่ย
อ่า
ที่ส่วนกลางเนี่ยเป็นคนตั้งงบประมาณขึ้นมาเพื่อที่จะเอางบประมาณไปลง ในกลุ่มของตัวเองแล้วก็ไปลงพื้นที่เพราะนั้นหน่วยงานเช่นเป็นโรงเรียนก็ดีเป็นท้องถิ่นก็ดีที่รับงบพวกนี้ไปทำ
ครับ
ไม่ได้ของงบประมาณว่า
อาจารย์จรัสพูดมาถึงตรงนี้แล้วแตะนักการเมืองแล้วผมถามตรงประเด็นเลยว่าเรื่องของโครงการประชานิยมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยเรามาพอสมควรแล้วเราทราบกันดีว่ามันกระทบต่อวินัยการคลังด้วยเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะมีการสร้างอะไรขึ้นมาป้องกันหรืออย่างไรไหมกับการที่เอางบประมาณแผ่นดินไปใช้กับโครงการประชานิยม
ครับ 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 ที่จริงโครงการประชานิยมเนี่ยมัน ประการที่หนึ่งก็คือเป็นเป็นเป็นความเป็นการที่เริ่มจากฝ่ายการเมืองนะครับ
ครับ
เราคงห้ามฝ่ายการเมืองไม่ให้ริเริ่มอะไรไม่ได้
อือ
เพราะว่าประชาธิปไตยมันก็มีประโยชน์ตรงนี้คือ
อาจารย์พูดแบบนี้ผมใจเสียนะเท่ากับว่าถ้ามีรัฐบาลใหม่ก็จะเกิดขึ้นได้อีกเหรอ
นะครับ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็วิธีที่เราทำก็คือการควบคุมไม่ให้มันเลยเถิด
ครับ
คือเราต้องให้ พรรคการเมืองให้นักการเมืองเขาเป็นคนกำหนดนโยบายเป็นคนออกแบบนโยบายเป็นคนขายนโยบายเพราะว่านี่คือสีสันของประชาธิปไตยนะครับ
อือฮึ ครับ
ชาวบ้านจะได้ประโยชน์ตรงนี้แหละแต่ว่าทำไงจะให้เขาไม่ใช้ช่องทางที่ผิดวิธี
อือฮึ
แล้วก็นำไปสู่ความเสี่ยงอย่างเช่นไปเที่ยวลดภาษีไปเที่ยว กำหนดนโยบายจ่ายเงินนอกงบประมาณแล้วก็คุมไม่ได้
ครับ
หรือไปกู้หนี้ยืมสินเพราะฉะนั้น สิ่งเราทำก็คือการกำหนดเรื่องการควบคุมการ การก่อหนี้
อือฮึ
ไม่ให้เกินเลยการจ่ายเงินนอกงบประมาณเราก็ไม่ให้มีหรือให้มีให้น้อยที่สุดหรือการใช้เงินผ่านระบบการ
อ่าฮะ
ลดหย่อนยกเว้นภาษีกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะฮะเป็นการแจกภาษีเนี่ยเราก็จะให้มีน้อยที่สุด
อือฮึ
อันนี้คือการคุมแต่ว่าเขาจะพาไปใช้ทางไหนทางไหนมันต้องไปคุมอีกวิธีอื่นๆนะครับ
ครับผมเข้าใจอย่างนี้ได้ไหมที่อาจารย์พูดมาก็คือว่าจะจ่ายยังไงจ่ายไปแต่อย่าไปแตะเรื่องของเงินรับเข้ามาเพราะว่าถ้าวินัยการเงินเข้ามาดีแล้วเนี่ยการจ่ายก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ ครับ ครับทีนี้ประชาชนจะชอบไม่ชอบเนี่ยก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นเรื่องของการประเมินทางทางทางการเมือง
อืม ครับ
คือ ต้องต้องบอกว่าประชาธิปไตยมันก็จะมีมันก็จะมีความเสี่ยง
ครับ
ประชาชนต้องเรียนรู้นะฮะแล้วก็เราก็เขียนหรือวางกฎกติกาไว้ให้มันพอคุมได้แต่ไม่ใช่คุมจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้
อือฮึ ครับ อือฮึ
นี่คืออัน
ครับ
เรื่องเรื่องใหญ่เรื่องก็คือเรื่องภาษีครับ
ครับ
เรื่องภาษีนี่มีปัญหามากเพราะว่าเราฐานภาษีน้อย
อือฮึ
อย่างภาษีทางตรงภาษีเงินได้เนี่ยคนเสียภาษีจริงๆคนที่มีทะเบียนภาษีสิบเอ็ดล้านแต่คนมีงานทำในเมืองไทยมันสี่สิบกว่าล้านนะ
อ้าวหนึ่งในสามเอ้ยหนึ่งในสี่
เพราะนั้น พูดได้แล้วยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เป็นพวกที่อยู่นอกระบบภาษี
อืม
เมืองไทยเนี่ยระบบเศรษฐกิจที่เป็นนอกระบบเนี่ยมันเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ จี ดี พี แปลว่าคนส่วนใหญ่ไม่เสียภาษีเงินได้
ครับ อืม
อันเนี้ยรัฐธรรมนูญจะเขียนไว้ตัวนี้นะครับว่าต่อไปนี้ใครใครก็ตามที่บรรลุนิติภาวะจะต้องแสดงรายได้
ครับ
ต่อสรรพากรแล้วก็จะเสียภาษีได้ไม่เสียภาษีอีกว่าอีกเรื่อง
ครับ ครับผมวกกลับไปที่ประชานิยมนิดนึงเวลาเหลือแค่สามนาทีอาจารย์ทีนี้เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการคุมเรื่องของการใช้เงินกับการรับเงินให้ดีแล้วผมถามอาจารย์ว่าถ้าหากว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้ามีนักการเมืองเข้าไปแตะงบประมาณเอามาทำประชานิยมแล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศทีนี้เรามีบทลงโทษที่ชัดเจนไหมที่ระบุไว้ในการยกร่างครั้งนี้
ครับ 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 แน่นอนครับเขียนไว้ในมาตราหนึ่งเลยว่าถ้าหากว่าต่อไปนี้ข้าราชการหรือนักการเมือง ทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ก็ให้สตงหรือปปช ทำเรื่องไต่สวนแล้วก็ฟ้องศาลวินัยการเงินการคลังเลย
ครับ
คราวนี้เราตั้งศาลวินัยการเงินการคลังขึ้นมา
อือฮึ
ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นแผนกคดีหนึ่งของศาลปกครอง
ครับ
การไต่สวนเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ศาลสามารถที่จะ ออกคำสั่งระงับหรือคุ้มครองไม่ให้ราชการไม่ให้รัฐบาลซึ่งจะทำอะไรที่มันจะทำให้เกิดความเสียหายระยะยาวในหยุดได้เลย
อ่าฮะ
แล้วก็แล้วก็ให้ศาลพิจารณา
แต่ที่ผ่านมาเราเห็นว่าคนโกงในประเทศเราหลายคนพอหมดอายุความก็กลับมามีหน้ามีตาในสังคมได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่มันจะมีปัญหาเรื่องอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ใช่ ไม่ได้ครับมันมีคดีอยู่สองแบบแบบที่เป็นคดีที่เป็นเรื่องของการขาดวินัยหรือผิดวินัยการทางการคลังเนี่ยเราต้องการจะให้ระงับเพื่อที่จะได้ไม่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 บานปลาย
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเขาทำผิดกฎหมายเช่นถ้ามีทุจริตเกิดขึ้นมีคอร์รัปชันก็ต้องไปก็ต้องไปขึ้นศาลอาญา
ครับ
ต้องไปขึ้นศาลอาญาแผนกคดีอาญานักการเมืองต้องไปขึ้นศาลแพ่ง ถ้าทำให้เกิดความเสียหายในทางแพ่ง
ครับ
ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะยาววันนี้ที่ที่เราที่แต่ก่อนเราไม่มีเพราะว่าพอมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเช่นจำนำข้าวเนี่ยกว่าจะฟ้องศาลได้เนี่ยสองปีสามปีมันก็ทำให้
ครับ
บางทีนะครับ ไอ้การเมืองมันหมดระยะหมดวาระไปแล้วก็เป็นมาลงโทษย้อนหลังกันคนก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะนั้นไอ้นี่เป็นเราใส่มาตรการประเภทเบรกติดเบรกเร็วขึ้นมา
อือฮึ ครับ ครับ ครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามชมรายการจุดเปลี่ยนประเทศไทยในขณะนี้นะครับว่าสำหรับการทำงานครั้งนี้โดยเฉพาะการผ่าตัดยกเครื่องเรื่องของงบประมาณอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงประชาชนครับ
แล้ว ครับแล้วก็ยังครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าว่าเราจะปฏิรูปประเทศ หลายอย่างที่เราทำเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะให้การเมืองเข้าที่เข้าทาง
ครับ
ไม่คอร์รัปชันแล้วก็พยายามที่จะให้การใช้นโยบายประชานิยมเนี่ยมันไม่อันตรายนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็เราก็เราก็ให้ประชาชนต้องเข้าสู่ระบบเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทุกคนต้องช่วยกันเสียภาษี
อือฮึ
แล้วก็กำหนดให้เป็นหน้าที่ของประชาชนที่ต้องเสียภาษีไม่ใช่ว่า เป็นประชาชนแบบเดิมๆเป็นพลเมืองแบบแบบไม่ต้องรับผิดชอบเลยไม่ได้แล้ว
อือฮึ คือต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ต้องช่วยกันครับ
จะจ่ายอย่างเดียวไม่ได้ต้องช่วยกันจ่ายเพิ่มในเรื่องของงบประมาณขาเข้าด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ที่ร่วมรายการและยังไงถ้ามีความคืบหน้ากลับมาคุยกันอีกนะครับขอบพระคุณครับ
ถูกต้องครับ ครับยินดีครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วงท้ายของรายการมีข่าวฝากจากสปชครับโดยครั้งนี้ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ต้องการปฏิรูปประเทศไทยร่วมกันตั้งกระทู้และแสดงความคิดเห็นในรายการสปชเสียงประชาชนในวันศุกร์ที่สามเมษายนนี้พบกับวิทยากรสามท่านก็คือคุณดิเรกถึงฝั่งสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติคุณอำนวยธงกกประธานกรรมการสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดและดรชัยยากุดาคารอาจารย์มหาวิทยาลัยบูรพา สำรองที่นั่งได้นะครับที่สำนักงานกกตจังหวัดสระแก้วหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง หก สอง สอง โดยครั้งนี้กำหนดบันทึกเทปที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ววันศุกร์ที่ สาม เมษายนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาแล้วก็รับชมการออกอากาศได้นะครับในวันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายนนี้ทางสททระหว่างเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาพร้อมกับรับฟังทางวิทยุได้ด้วยเช่นกันนะครับสองคลื่นหลักก็คือสวท เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการจุดเปลี่ยนประเทศไทยครับคืนนี้ผมลานบุญวุฒกุลพร้อมทีมงานสวัสดีครับ